โอเคครับท่านผู้ชมมากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ผมโอเอนะ วันนี้เราก็จะมาแคสเกม เกมอะไรไม่รู้จำชื่อเกมไม่ได้ มันขึ้นอยู่ตรงมุมซ้ายอ่ะเออนั่นแหละ ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน กดเริ่มด่านที่หนึ่งเลย ไม่รู้นะอันนี้ผมเล่นครั้งแรกนะ ไม่รู้มันจะให้เราทำอะไรนะ โอ้เสียงดัง <coughs> ให้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไง ให้ฝึกซ้อม อุ้ย อุ้ย ยังไงวะ อ๋อนี่ไง ฟึบ ยิงปืนขึ้นฟ้า อ๋อ เก็ตละ เก็ตละ ยิง อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย เออ เออ แป๊บแป๊บทำไมผมควบคุมทิศทางปืนไม่ได้วะท่านผู้ชม นี่ไงมันก็จะกระโดดขึ้น เออกระโดดลง โดดลงทำหาประแสงอะไรฮะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Two thousand years later.
I want to เป็นนินจา นี่ไง โดด แป๊บนึง โดดไป ปึ๊บ นี่ไง อ๋อ เริ่ม เริ่มชำนาญแล้ว ชำนาญแล้ว แล้วมันจะไปยังไงนะลูกพี่ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง ตาย แตกหนึ่ง สวยพี่สวย อุ๊ย อะจืบ อะจืบ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย เอา เอา เฮ้ย บับ อ๋อ ถ้าเราถูกยิงมันไม่ได้ตายเลยเว้ยท่านผู้ชม ตายไปซะ พวกตำรวจชั่ว อืม กำลัง อ๋อ มันต้องขึ้นอันใหม่ ปะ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  ปะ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  ปะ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  ปืบ ต้องกระโดด เราต้องกระโดดขึ้นไป ซึบ ฮึบ ปึ๊บ ปาบ ไป ปาบ คูณหกไปดิ ปึ๊บ ปึ๊บ คูณหกพร้อมกับจบเกม โอ้ย สองดาว เออ ซึบ ปัง ปัง ฟึบ ปัง ตายดิ โอ้ เหลือสามชีวิตครึ่ง ปาบ ปาบ ไม่รู้จะยิงถังน้ำมันเพื่ออะไร ปึ๊บ โดด ตึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง ปัง อือ คิดไอเดียดีๆออกแล้วท่านผู้ชม ตาย โอ้ ไม่ได้ยิงถังน้ำมันตรงนั้นเลย เหลือสองชีวิตแล้วเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เตียกไปดีครับ ฟึบ ได้กี่ดาวอะ ฮะ หนึ่งดาว คือ นี่ไง กระโดด ปาบ ฟึบ ปาบ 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 ปัง ฟึบ อ๋อ นี่ไง เวลาเรากดปุ่มตรงนี้มันจะทำให้เวลาหยุดเดิน ทำให้เราเป็นโจโจ้ ปึ๊บ โอ้โห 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 ปาบ ปาบ ฟึบ มาข้าวขวมไง ปาบ แตก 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 อือหือ มีวางกับดงกับดักด้วย ต้องการระยะให้ดีๆนะท่านผู้ชม เกาะ โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวโดนหนามละ ฟึบ นั่นไง นั่น นั่นไง นั่นไง แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ปรับ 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 โอ้โห เกือบ ต้องมีสมาธิ ไปเกาะมุมนั้นแล้วก็ยิงน้ำมันซะ เฮ้ย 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 เกือบ เกือบ ปรับ ตำรวจมันใส่ชุดเกราะท่านผู้ชม อืม ฟึบ ตำรวจโดนขัง โอเค ปรับ ชเวฟ โอ้ เกือบ กระโดด ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เกาะ ปึ๊บ เกาะ เฮ้ย ด่านนี้มาได้นะเนี่ย โอ้ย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  อายหมด นาทีหรือยังปรับ โอ้ย สามดาว โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวบ๊ายบายครับท่านผู้ชม